โอ้โอ้เจ็บขาเจ็บขาเลยเจ็บขา เพราะว่าทำท่ามาก็นั่น
อ้าวไปไม่ได้ เลี้ยงดึงน้องไว้ ไปไม่ได้ครับ
นี่นะ เดี๋ยวพ่อมาพ่อไปส่งไอ้ก่อน
ป้าไปด้วยนะ
ไม่ได้ครับ น้อง ลงมาลูก พี่ชอบจะไปโรงเรียน
ลง ลงครับ
ไม่ลงได้ไหม
โอ้ยอยากไปน้ำเนาะสันว่าเอาเอาเอา
ลงลงเร็ว
พี่ชอบจะไปโรงเรียนลูกไปไม่ได้หรอกลูกหมามันเยอะ
ลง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  หมามันเห่าโดดกัดกัน
อ่ะขันเว่าน้ำดีอ่ะไหนเบิ้ง
หลับตาปริบปริบ
น่าเว่าน้ำดีอ่ะไอเจ้าร้องไห้ดู ร้องไห้เบิ้งดู
ลงเดี๋ยวนี้
เนี่ยพ่อบอกละพ่อดุพ่อดุละ
ลง ไปเร็ว ลง ลงไม่ต้องมองหน้าโรงเรียน ไป ลงเลย
โอ้ยนึกว่าอีได้ไปส่งโรงเรียนเว้ย
ลงดีๆลงดีๆ
อีพ่อหายแล้วเว้ย
โอเลี้ยง ลง ลงนี้ลงไหม ลง
โอเลี้ยงเหลียวเบิ่ง
คนน่ะ
อ่อนแค่ไหนพ่อก็ไม่ให้ไปเว้ย พ่อจะ
ไปส่งพี่ช็อปลูก
bye bye พี่ชอบ bye bye พี่ชอบซื้อขนมมาฝากน้องหน่อยเด้อ
ครับ